ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีกุมนะครับก็จะมีดาวประจำตัวนะครับเหมือนเดิมนะฮะก็คือดาวพระราหูนะดาวพระราหูเนี่ยจะใช้เวลาในการยกย้ายราศีเนี่ยใช้เวลาถึง18เดือนหรือ1ปีครึ่งนะครับนะตอนนี้ก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีเมษเหมือนเดิมนะครับนะแต่ก็ยังมีดาวหลายๆดวงเนาะที่จะทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นพอสมควรนะครับเริ่มมาตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะเพราะมีดาวหลายดวงกระทบกับชาวราศีนะครับกุมพอสมควรนะเพราะว่าโดนตนุรักเราเยอะอ่ะแล้วเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะครับชาวราศีกุมนะครับดาวพระราหูสถิตอยู่ในราศีเมษนะครับนะก็ต้องบอกว่าตนุรักของเรานะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในภพสหชะที่แปลว่าสังคมหรือคนหมู่มาก นะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่สัมพันธ์ดาวที่เป็นกาลกินีก็จะไม่ยุ่งยุ่งวุ่นเท่าไหร่นะแต่ก็ยากนิดนึงเพราะว่าชาวราศีกุมโดนดาวหลายๆดวงนะครับที่กระทบอยู่ในราศีเมษก็เลยส่งผลให้บางครั้งก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นตามดาวตามภพตามเรือนนะครับที่มีดาวกาลกินีส่งกระแสถึงนะครับก็เลยส่งผลให้นะครับชาวราศีกุมนะครับก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเกี่ยวกับเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดแต่จะให้คุณให้โทษหนักเบายังไงนะครับต้องดูพื้นดวงส่วนบุคคลของเราด้วยว่ามีดาวอะไรตั้งรับให้คุณให้โทษนะครับสัมพันธ์ดาวดีสัมพันธ์ดาวร้ายหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะแต่แน่นอนการที่ตนุรักวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีเมษนะครับในภพสหชะเลยส่งผลให้เราเองเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ผู้อื่นนะครับการติดต่อการเข้าหาบางคนก็เดินทางระยะใกล้ๆนะครับหรือข้องแวะกับญาติพี่น้องหรือคนสนิทจะเยอะหน่อยนะครับในช่วงนี้นะครับตอนที่นะครับตนุรักของเราอยู่ในราศีเมษนะครับนะก็ยังคงเสวยฤกษ์ดีอยู่เขาเรียกว่าเสวยฤทธิ์โทแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลายหรือฤกษ์ชูชกหรือฤกษ์ขอนะถ้าตัวเราเองเนี่ยทำอะไรก็สุดแท้แต่นะครับเป็นลักษณะอ่อนน้อมถ่อมตนและเข้าหาผู้คนนะครับแล้วก็ขอความอนุขอความเห็นใจจะให้คุณกับดวงชะตานะแต่ถ้าเกิดไปแข็งขืนนะครับหรือไปแบบทำตรงกันข้ามเราก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ดีทายดีเสียทายเสียนะครับมันก็เลยส่งผลให้ชาวราศีกุมในช่วงนี้นะครับนะก็อารมณ์จะค่อนข้างที่จะสวิงนิดๆหน่อยๆนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับผู้มีปฏิสัมพันธ์นะตอนเนี้ย1ถึง14นะประมาณแค่เนี้ยประมาณ2สัปดาห์เนาะ1ถึง14เนี่ยปัตตนินะครับมาถึงตัวเราก่อน ก็แสดงว่าคู่ครองเราเนี่ยหรือคู่สัญญาเนี่ยถึงตัวเรื่องอะไรก็ปรากฏว่าถึงตัวในเรือนในราศีเมษนะในภพสหชะนะครับก็อาจจะมีการร่วมมือหรือติดต่อกับเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับหรือคู่ครองหรือแฟนอะไรประมาณนี้นะครับร่วมมือทำบางสิ่งบางอย่างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะครับแน่นอนครับตอนนี้ดาวกระจุกกันอยู่ในราศีเมษนะครับค่อนข้างเยอะ นะครับก็ พฤหัสก็อยู่นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโชคลาภพระพุธก็อยู่ นะครับซึ่งเป็นเกี่ยวเรื่องของการลงทุนนะครับอะไรประมาณนี้นะมันก็จะคล้องแวะกันค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าไม่ได้เป็นการกินีหรืออะไรยังไงนะครับนะก็ไม่ได้มีสาเหตุมาจากคู่ครองนะแต่ถ้าเกิดว่าดาวพระอาทิตย์เป็นกาลกินีตนุรักเราเนี่ยนะครับจะมีปัญหานะครับกับคู่ครองหรือคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานะครับในเรื่องของความรู้สึกนะครับเพราะคำว่าสหชะแปลว่าสนิทสนม นะพอเป็นกาลกินีเนี่ยจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยอยากจะสนิทสนมหรือเราไม่อยากจะร่วมมือหรือไม่อยากจะทำงานด้วยหรือไม่อยากจะอะไรยังไงประมาณนี้จะออกประมาณนี้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับในราศีเมษมีดาวกระจุกกันเยอะยังไงมันก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของ ดาวอริมรณวินาศหรือสัมพันธ์กาลกินีเนี่ยแน่นอนครับส่งผลให้ชาวราศีกุมยังเป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับถ้าเดือนที่แล้วในช่วงเดือนเมษาเป็นอะไรยังไงนะครับหรือเดือนนี้นะครับ ก็จะออกลีลาคล้ายๆกันนะครับนะโอเคนะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีเมษ นะครับวันที่1จนถึงวันที่11มหัทโนแห่งฤกษ์นะครับเศรษฐีใหญ่12ถึง14เข้าโจโรฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิง8ถึง11เข้านวังปูเอกนะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณนะครับหลังจากนั้นก็จะยกจากราศีเมษเข้าราศีพฤษภนะเอาล่ะนะครับไม่เจอกันแล้วดาวพระอาทิตย์กับดาวราหูก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับทีนี้ไอ้ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยไปสถิตอยู่ในเรือนของพันธุเราจะเรียกว่านะครับปัตตนิไปอยู่ในเรือนของพันธุก็คือมีการร่วมมือกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเพื่อก่อร่างสร้างตัว นะครับทำนู่นทำนี่นะครับก็ปัตตนิแปลว่าการร่วมมืออยู่แล้วพออยู่ในเรือนของพันธุก็คือร่วมมือกันเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างให้ประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอะไรก็ว่ากันไปนะอาจจะมีการร่วมหุ้นนะครับกับคู่ครองหรือร่วมหุ้นกับเป็นลักษณะกงสีกับญาติพี่น้องวงศาคณาญาติจะฝ่ายเราก็ได้หรือจะฝ่ายแฟนก็ได้นะครับทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่แน่นอนการที่ปัตตนินะครับอยู่ในเรือนของพันธุถ้าเป็นรักกัน เพิ่งเริ่มต้นหรืออะไรประมาณนี้เริ่มเปิดตัวเริ่มพาสาวเริ่มพาหนุ่มไปให้ที่บ้านรู้จักเริ่มทำให้คนสนิทรู้จักอะไรประมาณนี้เพราะว่าปัตตานีอย่างที่เราบอกว่าร่วมมือกัน พอไปอยู่ในเรือนพันธุพันธุก็คือ ความสุขในบ้านเราในครอบครัวเรานะครับหรือสังคมเราอะไรเงี้ยเปิดตัวให้คนอื่นรู้จักอะไรประมาณนี้นะครับก็โอเคนะครับนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีพฤษภ15จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 13:41 น. 15ถึง29โจโรฤกษ์เลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิง30ถึง31นะครับเสวยภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับฤกษ์แผ่นดินนะครับนะเอาละต่อไปเรามาดูกันต่อดาวพระอังคารนะ ดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพสหชะ คนสนิทคนใกล้ชิดสังคมเพื่อนฝูงคนหมู่มากนะครับพี่น้องท้องเดียวกันอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิก นะครับเราจะเรียกว่าภพกรรมะนะฮะที่แปลว่าการงานการกระทำความรับผิดชอบนะครับแน่นอนครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่9นะครับยังไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่ายังอยู่ในภพดีเรือนดีนะเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหชะอยู่ในเรือนของปุตตะก็สนิทสนมกับบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับมีการริเริ่มหาสังคมใหม่นะครับมีการติดต่อมี connection กันเพื่อทำนู่นทำนี่เกี่ยวเรื่องของการงานเพราะอีกเรือนหนึ่งเป็นเรือนการงานนะเขาเรียกว่ากรรมะอยู่ในเรือนของปุตตะ นะครับก็ทำงานร่วมกับคนอื่นมีโปรเจกต์ใหม่ๆผุดเข้ามาเรื่อยๆนะบริหารจัดการอะไรยังไงก็ว่ากันไปก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับนะแต่หลังจากนั้นนะครับไม่ค่อยจะสู้ดีแล้ว นะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับมาอยู่ใน ราศีกรกฎและอย่าลืมนะว่าตนุรักเราเนี่ยก็อยู่ในราศีเมษที่เป็นเจ้าเรือน นะพอทีเนี้ยดาวอังคารเนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนในราศีเมษเนี่ยมาอยู่ในภพที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเขาเรียกอยู่ในเรือนอริ นะครับตั้งแต่วันที่10นะไปจนถึงสิ้น เดือนเลยเวลาตี 4:29ก็แสดงว่าเราก็เริ่มร้อนๆแล้วเพราะเจ้าเรือนเนี่ยเขาไม่ค่อยจะโอเคแล้ว นะครับพอดาวเจ้าเรือนสหชาไปอยู่ในเรือนของอรินะครับก็แสดงว่าถ้ามุมดีเนาะ เราก็ทำงานเพื่อ support ความต้องการของสังคมหรือคนหมู่มาก หรือเราเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับญาติพี่น้องหรือคนสนิทในลักษณะต่างๆเขาจะมีปัญหาเรื่องอะไรเราเป็นหนึ่งในคนที่จะไปช่วยเขานะครับในลักษณะต่างๆในกรณีที่เรามีเหลือเยอะเงินมากอะไรก็ไม่มีปัญหาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยไม่เงินก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ไม่ค่อยมีพอมาเจออย่างนี้มันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะครับเพราะมีปัญหามาจากคนสนิทบางทีเราน้ำท่วมปากเราพูดไม่ได้บางทีคบกันมานานเขาเอ่ยปากนู่นนี่นั่นปฏิเสธก็ไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยทำให้มีปัญหาเลยส่งผลให้ดาวเจ้าเรือนกัมมะ อึดอัดเข้าไปอีกนะเขาเรียกว่ากัมมะไปอยู่ในเรือนของอริเนี่ยแสดงว่าชีวิตเนี่ยนะครับบางครั้งก็ นะครับถูกบีบคั้นพอสมควรนะบางครั้งก็ทำอะไรก็สุดแท้แต่ไม่ได้ตามใจตัวเองสักเท่าไหร่ถูกขืนบังคับอะไรประมาณนี้เนาะกัมมะอริเนี่ยปัญหาเข้ามาเยอะ นะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรแล้วแต่ที่มี เหตุมาจากสังคมหรือคนหมู่มากก็พยายามอย่าพิมพ์อย่าเม้มหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวเรื่องของสื่อโซเชียลอะไรต่างๆ เพราะอาจจะทำให้เรามีปัญหาหรือยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกรรมะตกอริพยายามอย่าหัวร้อน นะครับแล้วก็พยายามแบบว่ามีเหตุผลเยอะๆหน่อยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะขวางขวางไปหมดนะครับเพราะว่า คำว่ากรรมะเนี่ยแปลวิถีชีวิตไงพอมันตกอริก็คือเหน็ดเหนื่อย แล้วบางคนก็ทุกข์เกี่ยวเรื่องของหนี้สินอะไรประมาณนี้เลยทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นๆนะครับก็เป็นจุดที่นะครับเราต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับตอนที่อยู่ในราศีกรกฎนะครับที่ 10 ถึง 15เนี่ยเพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวเรื่องของการตัดสินใจเพชฌฆาตอ่ะมันเรื่องของตัดสินใจล้วนๆเลยถ้าเราตัดสินใจยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นมันก็ทำให้เราแย่เนาะแต่ถ้าเกิดเราตัดสินใจดีมันก็นะครับดีอะไรประมาณนี้นะครับนะเอาละนะครับต่อไปนะ16ถึง31นะครับเข้าราชาฤกษ์นะครับราชาฤกษ์ก็เลิกสะดวกสบายนั่นแหละนะครับแต่สะดวกสบายในเรือนอรินะครับมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นเหมือนกันนะครับนะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึง ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์การริเริ่ม นะครับ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับการพลัดถิ่นการโยกย้ายการเสียอารมณ์เสียความรู้สึกออกได้หมดเลยนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดียังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือน ปุตตะไปสถิตอยู่ในเรือนของสหชะปุตตะสหชะก็แปลว่าเอาละสนิทสนมร่วมงานกับคนอื่นได้ดีนะครับสนิทสนมกับลูกน้องหรือช่วงนี้คุกคีกับลูกน้องเพื่อจะทำนู่นทำนี่ให้ประสบความสำเร็จในวิถีชีวิตในลักษณะต่างๆอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวเรื่องของการนะครับทำความเข้าใจกันใน ให้มันเป็นทิศทางเดียวกันนะครับในการดำเนินชีวิตอะไรก็ว่ากันไป นะเพราะปุตตะสหชาเนี่ยยังหมายถึงความสนิทสนมการริเริ่มเข้าสังคมทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรแต่ถ้าเป็นการกินีจรนะครับปีนี้อันนี้จะยุ่งนิดนึงนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับไปสถิตอยู่ในภพสหชะเอาว่ามรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ นะครับ สหชะก็แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทเพื่อนร่วมงานคนที่อยู่ใกล้ชิดอะไรประมาณนี้นะครับทำให้เราเสียใจทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะทำให้เรามีปัญหาอะไรประมาณนี้เนาะนะครับมรณะเนี่ยยังถึงตัวในเรือนสหชะนะครับในเรื่องของเดินทางในเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของอะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะเหตุผลเพราะตัวเราเองก็อยู่ในเรือนสหชะ พอดาวพระพุธนะครับที่เป็นการกินีจรน่ะมาส่งกระแสถึงเรามันก็ทำให้เราเองเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเกี่ยวเรื่องของยุ่งยุ่งวุ่นทำให้มีปัญหาได้เหมือนกันนะครับทีเนี้ยปัญหาส่วนใหญ่จะเกิดจาก วาทะหรือคำพูด นะครับนะมันจะไม่ได้แบบหนักแบบอะไรเท่าไหร่นะมันเป็นแบบว่าเหมือนเกิดเหตุแล้วนะครับก็ออกมาด่ากันว่ากันอะไรเงี้ยสาดเสียเทเสียกันก็จะทำให้มีปัญหาเพราะดาวพุธเป็นดาววาจาดาวคำพูด นะครับบางทีราหูเนี่ยเป็นดาวที่พูดตามแต่ใจตัวเองพูดในสิ่งที่ไม่ได้คัดกรองมันก็เลยออกเป็นคำที่ไม่ค่อยจะฟังและลื่นหูนะครับเหตุผลแต่ละคนก็เอาสีข้างเข้าหากันนะครับไม่ได้แบบตามหลักความเป็นจริงสักเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะพยายามระมัดระวังในเรื่องของ สติในเรื่องของการใช้วาจาในเรื่องของการคำพูดนะครับเข้าหาเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารพอสมควรนะถ้าเป็นกาลกินีนะครับนะคือ จะอยู่ตรงเนี้ยนะครับในช่วงของ นะระยะเวลาก็คือวันที่6นะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:29 น.นะครับนะตอนที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยในวันที่6ถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะครับ6ถึง21เข้าสฤโทแห่งฤกษ์ นะครับฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลาย22ถึง31เข้ามาหัตถโนแห่งฤกษ์นะครับฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่19ถึง21นะเข้านวังปุเอกทำอะไรยังไงก็ช่วงนั้นคุ้มโทษคุ้มภัยนะจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่13ถึงวันที่15นะครับเข้านวังพิษนะครับนะดาวพระพุธเนี่ยเขาจะมีการเดินถอยหลังแป๊บเดียวนะในช่วงของวันที่นะครับ2ถึงวันที่5เท่านั้นเองนะซึ่งจะย้ายเข้าไปเนี่ยเวลา 14:01 น.แต่ย้ายเข้าไปก็เข้านวังดีนะเขาเรียกว่าเข้านวังปุเอกนะครับเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินเรานะในมุมดีก็คือปุตตะกระดุมพระก็จะมีไอเดียจินตนาการเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็นะครับมรณะกุมภะก็อาจจะเกี่ยวเรื่องของมรดกเกี่ยวเรื่องของ ประกันสินไหมทดแทนนะครับหรือสูญเสียก่อนทำให้ได้เงินอะไรประมาณนี้นะครับก็แป๊บเดียว 2-5 แล้วก็ย้ายกลับมานะครับในวันที่6จนถึงสิ้นเดือนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพราภะนะฮะราภะก็แปลว่าโชคลาภความสำเร็จนะครับสิ่งที่ปรารถนา นะแล้วก็ช่องทางในการหาเงินหาทองก็ถือว่าโอเคนะลาภะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองอะไรประมาณนี้เนาะอีกภพเรือนนึงครับเรือนการเงิน นะการเงินกระแสเงินสดรายได้เงินเงินทองทองนะครับนะแน่นอนนะครับย้ายมานะครับอยู่ในราศีเมษแล้วจะอยู่ตรงนี้ตั้ง1ปีย้ายมาตั้งวันที่19นะครับเมษาเข้ามาแล้วนะทีนี้เนี่ยนะครับด้วยดาวพฤหัสนะครับถึงตัว นะเขาเรียกการเงินถึงตัวแต่ถึงตัวในที่ไหนอะถึงตัวในราศีเมษก็ถึงตัวในเรื่องของนะครับการติดต่อการประสานงานนะครับในลักษณะต่างๆถึงจะทำให้เราได้เงินได้ทองแน่นอนนะครับการที่ การเงินอยู่ในเรือนสหชะเนี่ยนะครับเงินจะได้จากออนไลน์เงินจะได้จากสื่อโซเชียลต่างๆเงินจะได้การมีปฏิสัมพันธ์การเข้าหานะครับเราต้องลุยเข้าหาแล้วล่ะนะจะรอให้เขามาหาเราเนี่ยอันนี้มันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับถ้าเกิดบางทีเราค้าขายอะไรเนี่ยเราก็ต้องเอาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เราเนี่ยไปทำให้เขารู้ว่าเอ้ยเราขายแบบนี้นะสินค้าเป็นอย่างนี้นะอาจจะมีสินค้าให้ลองชิมนะครับหรืออาจจะมีโปรนู่นโปรนี่โปรหน้าอะไรเงี้ยจะทำให้เกิดเงินเกิดทองนะครับนะอีก ภพเรือนหนึ่งนะครับก็ลาภะนะครับลาภะสหชะช่วงนี้ก็คือเราเข้าสังคมเยอะสังคมมากนะก็ได้รับผลประโยชน์จากสังคมนะครับคอยอุดหนุนซื้อสินค้าอุดหนุนกิจการของบริษัทเราในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าดีในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีนะครับนะแต่ถ้าเป็นการละกินีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นนิดนึงนะครับการเข้าสังคมการติดต่อการหาเงินหาทองการหาโชคลาภอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะติดติดขัดขัดมันจะยุ่งยุ่งวุ่นถ้าเรามีสติก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะดาวพฤหัสนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับได้ตำแหน่งถึงราชาโชคเลยนะฮะ นะครับราชาโชคเนี่ยไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะแล้วทั้งดาวพระพุธ นะครับทั้งดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในภพสหชะเนี่ยนะครับสำหรับชาวนรเกณฑ์เนาะนะครับได้ตำแหน่งดีนะครับเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์นะครับก็ถือว่าให้คุณนะครับในมุมดีก็คือดีนะอุดมก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์เจริญก้าวหน้าตามความหมายดาวก็ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของบุตรหลานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วถึงตัวเราในลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาไม่ได้เสียหายนะครับอะไรมากสำหรับชาวราศีกุมแต่คุณต้องนะเข้าหาผู้คนต้องหาผลประโยชน์จากสังคมในลักษณะต่างๆตามสินค้าผลิตภัณฑ์ของคุณนะครับก็จะทำให้เราประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับนะดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ในราศีเมษก็จะเดินเสิร์ชนิดนึงเขาเรียกว่าจะเดินไวนะครับนะก็ในช่วงของนะครับ1ถึง30เข้าสฤโทแห่งฤกษ์เลิกลำบากตอนต้นสบายตอนปลาย31เนี่ยเข้าฤกษ์ดีเขาเรียกมหัทโนแห่งฤกษ์นะครับจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วกันนะฮะจะเป็นในวันที่3จนถึงวันที่15เราจะเข้านวังพิษนะครับนะก็ระมัดระวังหน่อยนะครับจุดที่ให้คุณก็คือตั้งแต่วันที่31เป็นต้นไปนะครับเข้านวังปู่เอกคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะฮะ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพพันธุ นะครับที่แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวการก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดีมากเราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าผ่านนะ คนอุปถัมภ์ค้ำจุนด้วยนะครับนะในช่วงวันที่1ถึงวันที่3ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็จะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับนะดาวพระศุกร์อยู่ในภพที่4นะครับได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์สำหรับชาวนรเกณฑ์นะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ก็นะครับจะย้ายราศี ในวันที่4จนถึงวันที่29นะ 13:50 น.นะครับการที่ย้ายไปก็ถือว่าดีนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนของนะครับปุตตะนะครับเขาแปลว่าหลักทรัพย์งอกเงยนะครับหรือแปลสภาพหลักทรัพย์เป็นเงินเป็นทองนะครับในลักษณะต่างๆก็ถือว่าให้คุณบางคนก็มีข่าวดีนะครับมีการตั้งครรภ์มีสมาชิกใหม่ นะครับในครอบครัวอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่แน่นอนนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนพันธุ นะครับไปสถิตอยู่ในเรือนปุตตะก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีกับดวงชะตา นะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะก็ถือว่าดีนะครับดีในเรื่องของการพัฒนานะครับหลักทรัพย์ของเราเนี่ยแปลสภาพหลักทรัพย์ให้เจริญรุ่งเรืองด้านใดก็ว่ากันไปนะถือว่าดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่าความสำเร็จสุภะไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับจะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองมีสินค้ามีผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ได้รับการตอบรับจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับหรือมีคนอุปถัมภ์หรือมีคนช่วยเหลือนะครับในเรื่องของไอเดียจินตนาการเรื่องของโปรเจกต์เรื่องของการงานนู่นนี่นั่นอะไรก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับนะแล้วก็บุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็ช่วยเหลือของเราได้ก็อันนี้ก็แล้วแต่ในพื้นดวงแต่ละคนนะครับนะว่ามีบุตรหลานลูกหลานเป็นอะไรยังไงนะถ้าในพื้นดวงเนี่ยลูกหลานดีนะครับก็ช่วงนี้ก็จะได้สิ่งดีๆที่เกิดลูกหลานทำให้อาจจะให้เงินให้ทองนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็ว่ากันไปหรือนำเรื่องความยินดีมาให้แต่ถ้าเป็นการกินีมันก็จะ drop นิดนึงกลายว่าจากที่เราเนี่ยจะได้จากเขากลายเป็นต้องช่วยเขาแทน นะเขาเรียกว่าสุภะไปอยู่ในเรื่องของปุตตะและเป็นการกินีเนี่ยนะครับลูกหลานลำบากเดือดร้อนนู่นนี่นั่นเราก็ต้องนะครับออกหน้าช่วยเหลือในลักษณะต่างๆนะมันก็จะออกเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับตอนที่ดาวพระศุกร์นะครับอยู่ในราศีเมถุนนะครับ ก็4ถึง9เข้าเทสาตีเลิกลำบากตอนต้นสบาย เลิกเทสาตี เลิกเทสาตีนะครับเลิกเดินทางนะครับหรือเลิกท่องเที่ยวนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะย้ายนะครับจากราศีเมถุนเข้าราศีกรกฎในภพอริ นะช่วงนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับพันธุตกอริก็จะมีปัญหากับที่บ้านยุ่งยุ่งวุ่นๆนะครับสุภาตกอริก็ไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรก็ว่ากันไปหรือขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่แต่ระยะเวลาสั้นๆนะครับก็คือในช่วงของวันที่30นะครับไปจนถึงวันที่31นะครับเวลา 23:51 น.เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับวินาศก็แปลว่าลับซ่อนเร้นโลกส่วนตัวถูกกักขังจองจำนะครับนะหรือสิ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือเบื้องหลังนะถ้าเป็นทักษะที่ดี นะครับก็ถือว่าให้คุณนะครับเพราะว่าก่อนเนี้ยชาว ราศี นะครับกุมเนี่ยจะมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเกษตราธิบดีพอช่วงหลังเนี่ยนะครับมีดาวราหูผุดขึ้นมาเนี่ยพระเสาร์ก็เลยนะครับแยกตัวเองมาครองในราศีมังกรให้พระราหูเนี่ยแสดงในราศีกุมนะครับแต่ก็มันเป็นไกลๆ30 ปีเรากลับบ้านครั้งหนึ่งนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีเนี่ยก็ถือว่าเราอ่ะกลับบ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดีส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับเวลาจะทำอะไรยังไงเนี่ยมันจะมีความมั่นใจมีความละเอียดมีความรอบคอบนะครับนะก็คล้ายๆพระเสาร์คุมรักนั่นแหละถ้าเป็นทักษะที่ดีก็จะโดดเด่นเรื่องความละเอียดรอบคอบนะครับมัธยัสถ์รู้จักอดออมรู้จักการใช้เงินใช้ทองนะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนี่ข้อดีนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยจะเอาคำว่าวินาศมาเลยนะครับเรียกว่าวินาศทับลัคนานะครับเลยส่งผลให้เราเองเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นก็ต้องดูว่าในพื้นดวงเราเนี่ยนะครับมีดาวอะไรตั้งรับนะก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเรื่องนั้นแหละตามความหมายภพตามความหมายเรือนอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่แน่ๆนะครับถ้าวินาศมาคุมรักเนี่ยมันจะมีเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดขวัญหรือมีเรื่องที่ทำให้เราเองเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับเวลาพระเสาร์เป็นกาลกินีทับรักเนี่ยเขาเรียกว่ามักที่จะมีเรื่องอึดอัด นะครับบีบคั้นในชีวิตทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับร้อนรนนะครับหรืออยู่แบบลำบากอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นจุดที่นะครับต้องระมัดระวังนะครับนะดาวพระเสาร์นะครับอยู่ในราศีกุม 1-10 ยังคงเข้านะครับนะเทสาตีนะครับเป็นฤกษ์ท่องเที่ยวฤกษ์เดินทางนะครับฤกษ์คนหมู่มากนะครับ11ถึง31ถึงจะเข้าเทวีฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความสะดวกสบายฤกษ์นางพญานะครับในลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับนะต่อไปนะครับดาวพระเกต ดาวพระเกตเองเนี่ยตอนที่อยู่ในราศีกันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่18เวลาดาวนะครับพระเกตเนี่ยอยู่ในทุกสถานภพนะไม่ว่าอริมรณวินาศมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร นะครับหรือเคราะห์กรรมหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะแต่ว่าจะมีเคราะห์มีกรรมในเรื่องอะไรยังไงต้องตามเจ้าเรือนไปก็ปรากฏว่าตามพระพุธไปนะซึ่งพระพุธเองก็อยู่ในเรือนสหชะนะครับเกี่ยวเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยออกได้หมดเลยนะทำให้เรามีหนี้มีสินนะครับ ทำให้เราอึดอัดในลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่เนาะอันนี้คือเป็นจุดที่ต้องระมัดระวัง นะครับนะแต่ว่าหลังจากย้าย นะครับก็ นะครับในวันที่19จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 02:41 เนี่ยเขาเรียกว่าดาวพระเกตเนี่ยเล็งลัคนา นะทีนี้เราจะตามดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนนะครับตอนนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะครับก็แสดงว่าในช่วงเดือน2เดือนนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก นะครับเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ก็จะเดินอยู่2เรือนนี่แหละนะในราศีพฤษภกับราศีเมถุน นะครับก็เท่ากับพระเกตเล็งลัคนาเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลให้หงุดหงิดหรืออะไรยังไงสักเท่าไหร่นะครับนะถ้าเป็นทักษะที่ดีหรืออะไรยังไงที่ดีเนี่ยจะทำให้เรามองคนออกนะครับว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยมีอะไรยังไงนิสัยจริตอะไรยังไง นะถูกชะตากันไหมหรืออะไรเงี้ยเราจะดูกันได้นะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีเนาะเพราะคำว่าพระเกศเล็งลัคนาเนี่ยออกได้หลายอย่างบางครั้งก็แปลว่าบุญเก่าอายุยืน นะครับก็ให้คุณบางคนก็แปลว่านกสองหัวนะหรือเหยียบซ้ำก็ได้นะครับนะถ้าเจ้าเรือนไปดีก็พลอยดีไปด้วยถ้าเจ้าเรือนไปไม่ดีก็จะทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำให้ปวดหัว นะครับในลักษณะต่างๆนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุแก้วดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ